สวัสดีครับท่านผู้ชมและก็ผู้ติดตาม ช่อง sanguan kullawong ผมพ่อใหญ่เปียกนี่แหละครับ เอาครับพ้อกันตอนเช้าครับของวันศุกร์ เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ อาช่องของผมก็ เป็นรายการเกี่ยวกับ ให้ความรู้ด้านการเกษตรและก็เครื่องมือ การเกษตรครับ เมื่อนี้สิมานำเสนอเรื่อง การเก็บเมล็ดพันธุ์ฟักทอง ไว้ทำพันธุ์ครับ เอาฟักทองหน่วยนี่แหละครับ ผลนี่นี่ผมปลูกตั้งแต่ช่วง หน้าฝนพุ่นนี้ครับนี่ น้ำหนักก็ประมาณเจ็ดกิโลสองขีดนะครับ เจ็ดกิโลกว่านะครับหน่วยนี่ นะครับ คือลักษณะมันดี ลูกใหญ่ร้อนใหญ่ ผลใหญ่นะครับ นี่ครับ เมื่อเฮาเห็นลักษณะดีนะครับหลังจากที่เฮา มาประกอบอาหารนี่ครับใกล้ๆนี่ ครับ สังขยา ฟักทองครับ หรือเอาไปแกง นะ เอาไปแกงเอาไปเฮ็ดเนื้ออย่างเนื้อกินละครับ ของหวานของข้าวแล้วนะครับ เมล็ดฝักฟักทองครับนี่ นี่ครับ หลังจากที่เฮาเฉือน เอา ฟักทองเฮา เอาไปประกอบอาหารหวานข้าวแล้วครับ เมล็ดพันธุ์ครับเฮาบ่ต้องซื้อครับ เฮาได้ลักษณะดีตรงตามพันธุ์แล้วบ่ต้องซื้อเฮาสิบ่ได้ซื้อครับเพราะว่านี่ครับนี่ นี่ หลังจากเฉือนออกมาแล้วนี่ครับ นะ เมล็ดพันธุ์นี่ครับ นะเฮาสิเก็บเมล็ดพันธุ์จังได ขั้นตอนแรกนะครับ ก็คือ เอาเมล็ดพันธุ์ออกมาก่อนครับนี่นี่ นี่ เอาออกมาก่อนนี่ครับนี่ นี่เอาออกมานะครับ ตอนแรกเขาไม่ต้องเลือกครับ นะ ไม่ต้องเลือก นะครับ คือเอาตั้งแต่อัน เนื้อเยื่อมันนี่ครับ อ่าที่มันอันเนี่ยเนื้อเยื่อมันนี่ พวกนี้ ออก ให้มันเหลือแต่เมล็ดครับนี่ครับนี่ ให้เหลือแต่เมล็ด นะครับ จากนั้นครับ เฮาก็ไป ผึ่งลมครับบ่จำเป็นต้องไปผึ่งแดดนะครับเด้อเพราะว่า ในเมล็ดฟักทองเนี่ยมันสิมีต้นอ่อนอยู่ครับ นะครับมันสิมีต้นอ่อนอยู่ นะมันอาจสิเฮ็ดให้ต้นอ่อนมันนี่ตาย นะครับให้ผึ่งลมครับไว้ในโฮมนี่แหละครับ นะ ไว้ในโฮมจากห้าถึงเจ็ดมื้อครับให้มันแห้งสนิทเลย แล้วบ้านเฮาค่อยมาขัดครับ นะ มาขัดเอาเม็ดเมล็ดใหญ่ๆตึงๆเต่งๆล่ะครับ เอาไว้จะทำพันธุ์ อ่า เพราะ ตากลมตาก ตากลมให้มันแห้งสนิทแล้วนะครับเป็นยังค่อยให้มันแห้งสนิทก็ป้องกันเชื้อราครับ จากนั้นเขาก็มีสารพวก สารกันเชื้อเชื้อเชื้อราครับพวกเป็นผงนั่นล่ะออกสีส้มๆแดงๆมาคลุก คลุกกับเมล็ดพันธุ์นี่ครับอันนี้ผมท่านได้ซื้อ ท่านได้ซื้อมากก็เลยบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่ง พอมันแห้งแล้วคลุกแล้วล่ะครับเอาใส่กระป๋อง กระป๋องนี่ครับกระป๋องกระป๋องนี่ล่ะ พลาสติกก็ได้อีหยังก็ได้ เก็บ นี่ครับนี่ อ่าเอาใส่นี้ นี่สมมุตินะครับเด้อสมมุติว่าแห้งแล้ว เนี่ยอันนี้พึ่งไว้หัวจะได้สองมือนึงครับนะครับ ห้ามือถึงเจ็ดมือพุ่นนะครับค่อย เก็บใส่กระป๋องได้ นี่ครับเอาใส่ในนี่ เนี่ยใส่ในกระป๋อง ปิดไว้อย่างดีครับบัดนี้นี่ปิดไว้ นี่ครับ นี่ครับ อ่าปิดไว้อย่างดีเขาก็เก็บไว้ครับเขาบ่ต้องซื้อประหยัดกับประหยัดครับ อ่า ช่วงนี้นะครับ นะครับเขาไปซื้อแพงเลยครับอันซื้อเป็นซองนี่ซองใหม่ๆนี่ พันใหม่ๆนี่ซองละยี่สิบห้าบาทพุ่นนี้ครับ บ่ว่า พันธุ์ของอิสราเอลของญี่ปุ่นของ อัมพันธ์ของ คางคกโอ้หลายอยู่ครับพันธุ์ฟักทองนี่หลายพันครับ นะ เขาก็บ่ต้องซื้อมันแพงกระป๋องหนึงก็เป็นพันกว่าบาทห้าร้อยกว่าบาทก็มี พันกว่าบาทก็มี ครับ นี่เขาที่ประหยัดครับ คือระยะแรกนี่ครับมันก็ท่านได้กลายพันธุ์ดอกครับ นะครับ อันเขาเอาจักสองช่วง เนี่ยถึงจะมีการกลายพันธุ์ครับรุ่นหลาน นะการกลายพันธุ์จะเกิดในรุ่นหลานครับ รุ่นลูกนี่ยังท่านได้เกิดครับ นะครับ เอา ท่านผู้ชมล่ะครับผู้ติดตามช่องพ่อใหญ่เปียกนี่แหละครับ ให้ นำความรู้ ไปใส่เด้อครับเด้อ นะ บ่ได้หน่อยก็สิได้หลายอยู่ละ ส่วนมากก็เฮ็ดแนวอย่างแนวกินแล้ว อ่า ฟักทองมันเนี่ยซุ่มในซุ่มหยังมันนี่ครับก็ ถิ่มใส่ถังขยะปั๊บโลด <laughs> บ้านนี้คือสิเห็นคุณค่าของ เมล็ดฟักทองนะครับเด้อ นะครับ เขาจะไปซื้ออะไรครับตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงของ ในหลวงรัชกาลที่เก้าล่ะครับ ผมก็น้อมนำเอามาใส่ ในชีวิตในการทำงานในการประกอบอาชีพเสริม นะครับ เอาผู้ใดท่านได้ติดตามก็ ขอให้กดติดตามช่องพ่อใหญ่เปียกนี้ด้วยครับเด้อเพื่อสิเป็นขวัญกำลังใจ ในการจัดรายการต่อไปครับ เอาคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้แหละครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับจากพ่อใหญ่เปียกเด้อ